สวัสดีค่ะนี่นะคะน้ำบ่อของเรานะคะ โอ้โหน้ำแห้งบ่อนี้เองนะคะ น้ำไม่ค่อยมีเนาะ น้ำคือมันลอดออกมาจากพื้นดินนะคะ จากใต้หินนะคะ ตรงนี้เป็นเลขอะไรเนาะนี่นะคะดูนะคะ ปลวกนะคะมัน มันเขียนไว้นะคะไม่รู้ว่าเลขอะไรเนาะ ชาวบ้านก็จะมาหาอยู่หากิน ตรงนี้นะคะนี่ก็จะมีหลาม ข้าวหลามอาหารนะคะ หลบแดดหลบฝนนะคะ ชาวบ้านที่มาหาของป่านะคะหรือว่ามา เก็บของ นี่นะคะน้ำเราก็จะเอาลงไปข้างล่างเนาะ แม่ดาก็ตกใจนึกว่าเสียงอะไรนะคะเนี่ย ที่ไหนได้เสียงน้ำนี่เองนะคะ แม่ดาก็ นึกว่าเสียงอะไรเนาะเสียงสัตว์ป่าหรือเปล่า ลงไปข้างล่างกันค่ะ เดี๋ยวก็ต้องระวังมากๆนะคะเพราะว่ามันสั่น ถ้าลื่นไหลลงไปนี่โอ้โห นี่นะคะชันมากค่ะ ลงไปข้างล่างนะคะ หินเล็กๆนะคะเราต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่า มันหลุดนะคะถ้าเราเหยียบ หินเล็กๆนะคะมันหลุดลงไปได้นะคะ ต้องหาไม้เกาะ ต้องพยุงต้นไม้ไว้นะคะ มันจะชันมากเลย ถ้าเราลื่นถลายตกลงไปนะคะ โอ้โห ชันมากเลยนะคะ ชันขนาดนี้ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ นี่นะคะ ดินมันมาอุดเนาะ เราก็ต้องคอยเอาออก เพราะมันจะมีเศษไม้ใบหญ้านะคะ เราก็จะคอยดึงออกเนาะ น้ำมันจะหยดลงมาตามหินนะคะ แล้วดินมันก็จะมาอุดตรงนี้นะคะ เราต้องคอยเอาออกนะคะ โอ้โห แล้วทำไมเขาเอาน้ำไปทิ้งแบบนั้นล่ะคะ ใครเนาะเอาน้ำไปทิ้งแบบนั้น เดี๋ยวคงต้องไปดึงขึ้นใหม่นะคะ แล้วทำไมมันจะต้องเป็นแบบนี้เนาะ ถ้ามันเลยเนาะเราก็ต้องตัด ตัดออกนะคะ นี่นะคะแม่ดาตัดออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเลยเนาะ ตัดออกแล้วก็จะใส่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย แต่มันก็ยังเลยอยู่ดีนะคะ ทำยังไงดีเนาะ หาทางแก้ไขก่อนนะคะ นี่นะคะในที่สุดแม่ดาก็ ตัดใส่ให้มันพอดีพอดีนะคะ เพราะว่ามันเลยเนาะ นี่มันเลยไปโน่นค่ะ มันเลยไปแล้วมันทิ้งน้ำค่ะ เนาะ เลยตรงที่เรา ลองใส่นะคะนี่ ก็เลยตัดแล้วก็ใส่ได้พอดีนะคะ ดูเสียงน้ำนะคะแม่ดาตกใจนะคะ คิดว่าเสียงเสือซะอีก เสียงหายใจของน้ำนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ